น้ำท่วมรถแบบไหนประกันภัยไม่จ่าย ตอนนี้ก็เข้าอยู่ช่วงของหน้าฝนนะฝนก็ตกลงมาเกือบทุกวัน ถนนบางเส้นก็มีระดับน้ำที่ท่วมนะจนบางครั้งอาจจะทำให้ตัวรถยนต์เสียหาย และกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ที่คุ้มครองในหมวดของน้ำท่วม ก็จะมีประเภทหนึ่ง ส่วนประเภทอื่น เช่น ประเภท2บวกหรือ3บวก ถ้าจะคุ้มครองในหมวดนี้ก็จะเป็นในเงื่อนไขพิเศษที่บริษัทประกันภัยจัดทำขึ้นมา แต่คำว่าน้ำท่วมรถให้นึกง่าย ๆ ว่าจอดรถอยู่หรือใช้รถอยู่ แล้วเกิดน้ำท่วมฉับพลัน เช่นจอดรถไว้ที่คอนโดใต้ถุนคอนโด ปรากฏว่าคืนนั้นฝนตกหนัก ก็เลยทำให้น้ำท่วมรถ แบบนี้บริษัทประกันภัยจะให้ความคุ้มครอง แต่ในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยเห็นอยู่แล้วว่ามีระดับน้ำที่สูง เกินกว่าที่จะใช้รถได้ตามปกติ หรือมีป้ายแจ้งระดับน้ำหรือแจ้งถึงอันตรายเอาไว้อย่างชัดเจน แล้วผู้เอาประกันภัยยังขับรถลุยไป แบบนี้จะเข้าข่ายเจตนาในการใช้รถทั้งที่รู้ว่ามีความเสี่ยงหรืออันตรายที่เกิดขึ้น เนื่องจากมีป้ายหรือมีการแจ้งเตือนเอาไว้แล้วฉะนั้นความคุ้มครองในหมวดของน้ำท่วมจะไม่คุ้มครองในกรณีที่มีเจตนาใช้รถขับไปลุยน้ำจนเกิดความเสียหายต่อตัวเครื่องยนต์หรือตัวรถยนต์